สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับริบบิ้นที่เป็นดอกกระเจียวที่ทำกับไม้เสียบเงินนะคะ รูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม้เสียบเงินของแม่นิดแบบนี้นะคะ ไม่ยาวมากค่ะ รูปแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ไม้ตะเกียบนะคะ หรือว่าใครที่ชอบไม้ยาวๆก็ ก็หาไม้เสียบอาหารตัวยาวๆนะคะ มาเสียบมาแทนได้ค่ะ และฟอราเทปนะคะ พันก้าน และเทปกาวใสค่ะ อันนี้เตรียมไว้ใช้นิดหน่อย แล้วก็จะมีลวดอ่อนนะคะ หรือใครที่มีลวดสีสันสดใสก็เอามาใช้แทนกันได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้แม่นิดมีแค่ลวดอ่อนสีเขียวก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนนะคะ เราก็เตรียมไว้สักหนึ่ง หนึ่งไม้ต่อสองเส้นประมาณนี้ค่ะ และก็ใบสำเร็จค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ใครจะใส่ใบเล็กใบใหญ่ก็ได้ ใส่กี่ใบก็ได้ และอุปกรณ์หลักก็คือเส้นพลาสติกที่แบ่งเล็กๆนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือใครจะใช้ลวดก็ได้นะคะ แต่ว่าลวดจะโดนทับแล้วจะยุบไปเลยค่ะ เส้นพลาสติกเราตัดมาที่ประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ และก็นี่ค่ะ ให้ดูตัวอย่างเส้นพลาสติก หรือแบบที่แม่นิดทำป๊อปขึ้นมาให้ดูก็ได้ แบบไหนก็ได้ค่ะ เส้นพลาสติกที่ใช้รัดกล่องพัสดุนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดแบ่งเลยนะคะ ให้เล็กนะคะ ให้เล็กๆค่ะ มันจะง่ายต่อการทำนะคะ แบบนี้ค่ะ วิธีตัดแบ่งก็ง่ายๆค่ะ ตัดแบบนี้แล้วเราก็ใช้มือฉีกเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีกไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ และนี่ก็คือที่แม่นิดแบ่งมาเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้แม่นิดตัดมาที่ สี่สิบ จะยาวหน่อย แต่ถ้าเราทำจริงๆตัด สามสิบ ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ใครชอบดอกเล็กดอกใหญ่ค่ะ พอได้ สาม เส้นนะคะ เราตัดแบ่งมาแล้วเราจะมาหาจุดกึ่งกลางนี่ค่ะ จุดกลางของเส้นพลาสติกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาค่อยทับกันนะคะ นะคะ จุดกลางของเขาอยู่ตรงนี้ เราก็จะมาใช้เส้นพลาสติกของเรานี่ค่ะ ค่อยทับกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สามค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรานำลวดอ่อนค่ะ ลวดอ่อนถ้าใครมีลวดสีสันสดใสนะคะ นำมาทำได้เลย เนี่ยของแม่นิดเป็นลวดอ่อนเส้นเล็กๆ หรือว่าที่เป็นริบบิ้นลวดก็ได้นะคะ ก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่แม่นิดมีตัวนี้ก็เลยใช้ตัวนี้สาธิตให้ดูก่อน เพราะว่ามีท่านผู้ชมบางคนอยากให้แม่นิดทำดอกกระเจียว ไม้เสียบเงินให้ดูนะคะแม่นิดอาจจะไม่ถนัดในการประกอบ หรือว่า เวลาทำขั้นตอนนี้ก็อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเส้นพลาสติกของเรามันดูแข็งๆเก้งๆกังๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่ามันก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะมาทำที่เป็นดอกของกระเจียวนะคะ เราก็ต้องพยายามค่ะ อาจจะดูเหมือนทำยากๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำจริง ไม่จำเป็นต้องมีกล้องมาตั้งหรือว่า มีด้านล่างที่มารองรับ มันจะทำง่ายขึ้นกว่านี้ค่ะ ก็คือโต๊ะด้านล่างของเราก็จะมาขวางปลายเส้นพลาสติกของเราไว้อยู่นะคะ ก็จะดูจะเก้งๆกังๆนิดนึง เรามัดให้แน่นนะคะ มัดให้แน่นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จริงๆทำง่ายกว่านี้นะคะ แต่พอดีเวลาสาธิตดูจะเหมือนมีอะไรมาเกะกะนิดนึง เนื่องจากพลาสติกเราก็จะแข็งๆนะคะ เราใช้ลวดอ่อนมัดให้แน่นนะคะ เพื่อให้ได้ในโครงสร้างแบบนี้ค่ะ โครงสร้างแบบนี้กลับด้านมาหมุนลวดก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ พอเราได้โครงสร้างแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะเริ่มทำกลีบของดอกกระเจียวกันเลยนะคะ โดยใช้ริบบิ้นค่ะ อันนี้วางไว้ก่อนนะคะ ริบบิ้นเราไม่ต้องตัดนะคะ เราไม่ต้องตัด เราทำริบบิ้นสองสีนะคะ สีตามใจชอบเลยค่ะ สีที่ตัดกันนะคะ แม่นิดเลือกใช้สีชมพูแล้วก็สีขาว ก็จะอิงกับดอกกระเจียวนะคะ ที่เป็นชมพูขาวนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราเทปกาวใสเลยค่ะ มาแปะเพื่อให้ปลายริบบิ้นประกบกันนะคะ เพิ่มความแน่นนะคะ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ดอกกระเจียวของเราชมพูจะออกมาด้านนอก เราจะต้องกลับด้านสีขาวออกมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำริบบิ้นค่ะ ไปติดกับพลาสติกของเรา เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้ใช้แม็กเย็บค่ะ จะได้ไม่เลื่อนหลุดนะคะ แม็กเย็บก่อนค่ะ นี่นะคะ ใช้แม็กเย็บไว้แบบนี้ทำให้แน่นที่สุดนะคะ เพื่อว่าริบบิ้นเราจะได้ไม่หลุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำกลีบดอกกระเจียวกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้แม่นิดจะสาธิตให้ดูสองรอบนะคะ นี่ค่ะ บิดริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ บิดขึ้นไปด้านบนแบบนี้เนาะ หลังจากนั้น หมุนค่ะ หมุนปลายริบบิ้นลง ให้ได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วบิดริบบิ้นขึ้นมาด้านบนอีกทีนึง แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ ได้แบบนี้เสร็จแล้วหมุนปลายริบบิ้นไปอีกทีนึง ได้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ให้ได้ปลายแหลมแบบนี้ เอาอีกทีนะคะ ชัดๆอีกรอบเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำแบบเดียวกันจนจบเลยนะคะ นี่ค่ะ บิดริบบิ้นขึ้นไปด้านบนให้เห็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นลง นี่ค่ะ เหมือนหงายขึ้นมาแบบนี้ ได้ปลายแหลม บิดริบบิ้นนะคะ ให้สีชมพูขึ้นมาด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ ได้เป็นแบบนี้แล้วหมุนเลยค่ะ หมุนไปด้านหลัง ปลายริบบิ้นได้เป็นแหลมๆแบบนี้ แล้วสีขาวจะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ หลังจากนั้นก็กางออกนะคะ ขาวอยู่ด้านบนพลาสติก ชมพูอยู่ด้านล่างเส้นพลาสติกแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่พอได้แบบนี้แล้วเราก็เริ่มทำกลีบอีกรอบหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ บิดริบบิ้นขึ้นไปด้านบนให้เห็นสีชมพูนะคะ โค้งริบบิ้นลงด้านล่างให้ได้เป็นปลายแหลม แบบนี้ค่ะ ขาวขึ้นมาด้านบนเนาะ ตอนนี้เราจะพับกลับขึ้นมา พับขึ้นมา แบบนี้ชมพูอยู่ด้านบน แล้วเราก็หมุน หมุนเลยค่ะ หมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ค่ะ สีขาวขึ้นมาอยู่ด้านบน เราจะได้ปลายแหลมแบบนี้ เราจะทำแบบเดียวกันวนไปเรื่อยๆจนจบดอกเลยนะคะ แล้วก็กางริบบิ้นออกค่ะ สีขาวขึ้นมาด้านบน เส้นพลาสติก สีชมพูอยู่ด้านล่างเส้นพลาสติกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึง ให้กระชับ ช่วงที่อยู่ ตรงกลางดอกปลายดอกนะคะ เราจะดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ วนไปเรื่อยๆเลย แบบนี้ค่ะ นะคะ เราจะพับดอกแบบเดียวกันจนจบเลยนะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ นี่พอได้ปลายแหลมแบบนี้ เราก็จะกางริบบิ้นออก นะคะ อาจจะจับยากนิดนึงนี่ค่ะ กางริบบิ้นออกเพื่อเอาสีขาวขึ้นมาด้านบน ชมพูอยู่ด้านล่างของเส้นพลาสติกนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ทำวนไปเลยค่ะ จนครบรอบแล้วก็ลงไปด้านล่างไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรกๆก็จะกลางๆออกนะคะ พอเราทำหลายชั้นลงไปเรื่อยๆ เราก็เริ่มดึงริบบิ้นให้กระชับเข้ามา มันจะหุบเข้ามาเองอัตโนมัตินะคะ แรกๆอาจจะกางอยู่นะคะ เส้นพลาสติกของเราทั้งหกเส้นของเรานะคะ จะกางออกเหมือนร่มเนาะ แต่พอเราทำไปเรื่อยๆนะคะ ไปกลางๆดอกนะคะ มันจะโค้งลงมาอัตโนมัติ คือมันก็อยู่กับเทคนิคของเราด้วย ที่เราจะดึงริบบิ้นให้กระชับเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แม่นิดก็เพิ่งทำครั้งแรกค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะทำออกมาได้สวยนะคะ แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วออกมาสวยมากเลย นี่ค่ะ เนื่องจากอยากสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เลยพยายามทำ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ทำแบบนี้ สุดท้ายแล้วจะสวยเองค่ะ อันนี้นะคะเราจะชนกับกลีบแรกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หลายๆชั้นนี่ค่ะ เราจะทำอยู่สักประมาณเจ็ดชั้นนะคะ หรือแล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบดอกเล็กดอกใหญ่ทำได้หลายชั้นหรือว่าน้อยชั้นได้หมดเลยค่ะ นะคะ พอชนกับชั้นแรกนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เป็นปกติเลย แล้วเขาก็จะเลื่อนลงมาเป็นชั้นที่สองเองอัตโนมัตินะคะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนชั้นที่สองแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ จึงครบวงรอบของเราตามที่เราพอใจ ได้ดอกเล็กดอกใหญ่ตามที่เราพอใจนะคะ นี่จะพาทำจนถึง เจ็ดชั้นนะคะ อันนี้แม่นิดจะขอเพิ่มสปีด แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ในช่วงแรกๆจะกางออกเหมือนร่มเลยนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ พอสักพักหนึ่งเขาจะหุบเข้ามาเองค่ะ แล้วก็จะสวยเหมือนดอกกระเจียวเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชั้นที่สามเราก็ยังกลางอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ยังกลางๆ แต่ว่าเริ่มแล้วนะคะ เราก็เริ่มดึงริบบิ้นให้กระชับเข้ามานะคะ เพื่อให้เส้นพลาสติกของเรานะคะ มีความโค้งเข้ามาเห็นไหมคะ เริ่มโค้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ชั้นที่สี่นะคะ จะเริ่มโค้งเข้ามา ลักษณะเหมือนร่มหุบหรือว่าเป็นดอกกระเจียวแล้วนะคะ ไม่กางออกเหมือนร่มบานแล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับเข้าเรื่อยๆนะคะ หน้าตาออกมาแล้วสวยงามมากเลยค่ะ หุบเข้ามาโดยอัตโนมัตินะคะ เป็นการทำดอกกระเจียวที่เหมือนตะกุกตะกักนิดนึงนะคะ เป็นครั้งแรกของแม่นิดเหมือนกัน แต่ก็พยายามทำนะคะ ออกมาให้ดีที่สุด แต่ว่าพอผลลัพธ์ออกมาสวยเลยนะคะ เมื่อเราพอแล้วเราตัดริบบิ้นออกนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เทปกาวใสนี่แหละค่ะ มาแปะริบบิ้นสองเส้นให้ติดกันนะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นหลุดค่ะ นี่ค่ะ แปะให้ติดกันเลยนะคะ พอได้ประมาณนี้เราจะใช้แม็กมาเย็บให้กระชับเข้าอีกรอบหนึ่งนะคะ พับเข้าเลยค่ะ พับเข้าแบบนี้ ก็เก็บปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้แม็กมาเย็บเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วแบบนี้ นี่สวยงามมากเลยค่ะ เส้นพลาสติกเราจะเหลือเยอะนะคะ ไม่ได้ตัดมา สี่สิบ นะคะ ถ้าใครไม่อยากเสียพลาสติกเยอะก็ตัดมาที่ สามสิบ ก็ได้หรือ สามสิบห้า ไว้ก่อน วันนี้นับดูแล้วได้ เจ็ด ชั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดเส้นพลาสติกส่วนเกินออกเลยนะคะ ตัดประมาณนี้ค่ะ ตัดให้เหลือไว้สำหรับผูกนะคะ มัดลวดค่ะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำหลอดนะคะ หลอดมา มาสวมเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจัดเข้า เดี๋ยวตัดหลอดมาก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนี่ค่ะ หลอดก็ตัดมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะสวมเข้าไปในเส้นพลาสติกเลยค่ะ หรือใครไม่สวมก็ได้นะคะ ใช้ลวดอ่อนมัดเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่นี่จะสวมเข้าไปนะคะ เพิ่มความแน่นกระชับอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอ้ดอกกระเจียวมินิสวยงามมากเลย เส้นลวดตัวนี้ค่ะ ถ้าใครมีลวดสีหรือว่าลวดที่เป็นริบบิ้น เอามาผูกตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ตรงกลางนี้จะสวยกว่านี้นะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะประกอบก้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวตัดส่วนเกินออกแป๊บนึงนี่ค่ะ ถ้ายาวไปก็มัดยากนะคะ พอดีจะไปชนกับหลอดที่เราใส่กับไม้ไว้นะคะ นี่ค่ะ ไม้ตะเกียบของแม่นิดนะคะ แบบนี้ค่ะ หลอดยาวไปไหม อันนี้เป็นหลอดเล็กนะคะ แม่นิดหลอดสั้นค่ะ แม่นิดไม่ได้ใช้ไม้ยาว ก็ตัดออกก่อนนะคะ ตัดให้เหลือปลายไม้เพื่อให้ลวดมัดได้สะดวกนะคะ แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปเลย แบบนี้นะคะ อันนี้จะป้องกันเงินของเราไม่ให้เงินขาดนะคะ แล้วก็มีความแน่นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ประกอบไม้กันเลยนี่นะคะ ประกอบแบบนี้ อันนี้คือถ้าหลอดชนกันจะมัดยาก เดี๋ยวแม่นิดจะขอตัดออกอีกนิดนึง ขั้นตอนนี้แหละค่ะที่เป็นงานประดิษฐ์ที่แม่นิดจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แม่นิดจะถนัดริบบิ้น ก็อาจจะทำออกมาไม่สวยนะคะ ถ้าใครดูแล้วทำก็พยายามทำให้สวยกว่าที่แม่นิดทำนะคะ นี่ค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะ แม่นิดจะมัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับให้แน่นนะคะ จับให้แน่นแล้วใช้ลวดอ่อนของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วนี่ค่ะ มามัดให้แน่นเลยนะคะ จับให้แน่นค่ะ ประกบกันให้แน่น นี่ค่ะ มัดให้แน่นเลยค่ะ มัดทั้งเส้นเลยนะคะ ลวด จะได้เพิ่มความแน่น นี่ค่ะ แน่นมากเลยนะคะ จริงๆถ้าไม่ต้องการความเนี้ยบมากเนี่ยค่ะ แม่นิดว่าแบบนี้ก็พอแล้ว ก็สวยแล้ว อ่า ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราเพิ่มความงามนะคะ เพิ่มความเนี้ยบก็ใช้ฟอราเทปมาพันค่ะ เพิ่มใบเข้าไปได้เลยอีกนะคะ อันนี้แม่นิดก็จะเพิ่มใบนะคะ สำหรับคนที่ต้องการแต่งเพิ่มเติมนะคะ หรือใครไม่อยากแต่งเพิ่มเติมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เพิ่มใบเข้าไป ใบเล็กใบใหญ่ได้หมดนะคะ กี่ใบก็ได้ค่ะ นะคะ หมุนไปเรื่อยๆค่ะ ก็เอาใบมาใส่อีกนะคะ ใส่ใบไปเรื่อยๆจนครบ แม่นิดจะสาธิตอยู่แค่สี่ใบนะคะ ดึงให้แน่นกดให้แน่นดึงให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นพอแล้วเราก็ตัดออกเลยค่ะ ก็ดึงให้แน่นอีกทีนึงนะคะ ให้กระชับไปเลย นี่ค่ะ เป็นอันสำเร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราก็จัดใบนะคะ ให้สวยงามตามใจเรานะคะ นี่ค่ะ วิธีใส่เงินของเรานะคะ พับครึ่งก็ได้หรือว่าจะกางออกมาเลยก็ได้ค่ะ ก็ใส่แบบนี้ นี่ค่ะ สวยงามสำเร็จแล้วนะคะ ก็นำไปปักใส่ในในถังข้าวหรือว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ สำเร็จแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไล ค์กดแชร์ กด subscribe ให้พี่นะคะ รักเลย